สวัสดีเพื่อนๆชาว Never Age dot com นะคะ ติ๊นาค่ะ ค่ะสำหรับตัวติ๊นาเองนะคะ ก็มีวิธีดูแลสุขภาพตัวเองก็คือง่ายๆเลยค่ะ ออกกำลังกาย <laughs> เพราะว่าคือเหมือนถ้าติ๊นารู้สึกว่าตัวเองมีน้ำหนักเพิ่มขึ้นใช่ไหมคะติ๊นาก็จะออกกำลังกายแล้วก็ คือแบ่งเพราะปกติเป็นคนชอบกินน้ำอัดลมน้ำหวานอะไรพวกนี้ค่ะ ก็จะจำกัดวันว่าเฮ้ยอาทิตย์หนึ่งเรากินได้สองวันนะเต็มที่อะไรเงี้ยนอกนั้นก็กินแต่น้ำเปล่าค่ะก็น้ำหนักก็ลงอัตโนมัติเลยค่ะ อันนี้วิธีนี้ดีสุดๆเลยค่ะ ค่ะติ๊นาก็ออกกำลังกายก็เข้าฟิตเนสปกติค่ะ แล้วก็ยังมีกีฬาที่ชอบเล่นอีกก็คือแบบโฟลบอร์ด เวกบอร์ดอย่างเงี้ยค่ะ การดูแลผิวพรรณของติ๊นานะคะ ก่อนนอนติ๊นาก็จะล้างหน้าใช่ไหมล้างหน้าเสร็จก็เช็ดหน้าให้สะอาดเรียบร้อย แล้วก่อนนอนก็เราก็ทาครีม ไม่ว่าจะเป็นก่อนนอนหรือว่าตอนเช้านะคะ อย่าขี้เกียจนะคะ แบบวัน คือถ้าติ๊นาขี้เกียจอะติ๊นาก็ต้องฝืนตัวเองมาทาบำรุงตัวเองเพราะว่าเพราะว่าเราเป็นผู้หญิงหวานๆ <laughs> ค่ะ ทำงานหนักพอเวลาติ๊นาทำงานหนักติ๊นาก็จะออกไป hang out กับเพื่อนไปกินข้าวกับเพื่อนเอ่อไปดูหนังไปช้อปปิ้งอย่างเงี้ยค่ะ ใช้ใช้เวลาใช้มีกิจกรรมเหมือนวัยรุ่นทั่วไปอะค่ะ ตอนนี้นะคะติ๊นาก็มีภาพยนตร์ชื่อเรื่องว่า เลิฟสุดจิ้นฟินสุดโค่ยนะคะ ในเรื่องติ๊นาก็รับบทเป็นหมูแฮม ซึ่งเป็นเพื่อนสนิทกับสายป่าน ในเรื่องเนี่ยก็จะเป็นมุกมากโตะสายป่านเขากรี๊ดมากโตะใช่ไหมคะติ๊นาก็ชอบสายป่านแอบชอบเพื่อนตัวเอง น้องกายเขาก็ชอบติ๊นาต่ออีกทีนึง เพื่อนๆก็ต้องติดตามว่าหนังเรื่องนี้มันจะฟินเหมือนชื่อเรื่องยังไงนะคะ แล้วก็นอกจากภาพยนตร์ติ๊นาก็ยังมีวงดนตรีของตัวเองด้วยนะคะ ชื่อว่าวง เดอะเพนเตอร์ นะคะ ยังไงก็ฝากด้วยค่ะ